สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะมาสรุปประเด็นหลังเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์0-1 พลาดการคว้าแชมป์ยุโรปไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจนั้นมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับร็อบโบ้ขอซูฮกความเก๋าของราชัน ปิดเกมได้อยู่หมัด แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายพลังไดนาโมของลิเวอร์พูลได้เปิดอกยอมรับว่าพวกเขายังเป็นรองเรอัลมาดริดที่มีความเก๋าและประสบการณ์ในรอบชิงชนะเลิศรายการนี้สูง ชี้หากราชันชุดขาวได้เป็นฝ่ายขึ้นนำเมื่อไหร่ เป็นเรื่องยากที่คู่แข่งจะพลิกกลับมาแซงคืนได้พลพรรคเครื่องจักรสีแดงต้องอกหักช้ำใจในรอบชิงถ้วยบิ๊กเอียอีกหน ด้วยน้ำมือของคู่ปรับเก่าอย่างเรอัลมาดริดที่จัดการย้ำแค้นเชือดชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 จากการซัดประตูชัยของวินิซิอุสจูเนียร์ทำให้ทัพราชันชุดขาวเถลิงคว้าแชมป์ยุโรปเป็นสมัยที่ 14 ไปครองได้สำเร็จ และส่งผลให้หงส์แดงจบฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์บอลถ้วยภายในประเทศ 2 รายการอย่างคาราบาวคัพและ FA คัพเท่านั้น บรรยากาศในห้องแต่งตัวมันดูเศร้ามาก และเต็มไปด้วยความผิดหวัง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากการที่เราพ่ายแพ้ในเกมนัดชิงชนะเลิศ โรเบิร์ตสันกล่าวกับ BT Sport หลังจบเกม พวกเรามีโอกาสจบสกอร์ได้หลายหน แต่ดันมาเจอตีโบกุตัว ที่ป้องกันประตูได้สุดแสนมหัศจรรย์ ต้องบอกตามความสัตย์จริง และเราก็น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ ครึ่งหลังพวกเราออกสตาร์ทกันได้ไม่ดีนัก และพวกเขาก็คุมเกมเอาไว้ได้ เมื่อคุณมาเจอกับทีมที่เต็มไปด้วยประสบการณ์แบบนี้ พวกเขารู้วิธีที่จะเอาชนะในเกมนัดชิงชนะเลิศ พวกเราเป็นทีม pressing มัน work สำหรับเรา แต่เราก็โดนสวนกลับมา นี่แหละคือฟุตบอล และหากพวกเขาชิงขึ้นนำได้เมื่อไหร่ มันยากที่จะกลับสู่เกม ในการเจอกับทีมประสบการณ์สูงแบบนี้ พวกเขารู้วิธีที่จะปิดเกมเป็นอย่างดี ฟูลแบ็กชาวสกอตแลนด์กล่าวปิดท้ายด้วยความผิดหวัง คล็อปปลุกเร้าหงส์จะกลับมาเข้าชิงอีกครั้ง เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลยังคงแสดงความเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมหงส์แดงในชุดนี้อย่างเต็มเปี่ยม แม้ล่าสุดจะชอกช้ำใจด้วยการพลาดท่าแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนทำให้หงส์แดงปิดฉากซีซั่นนี้ด้วยการคว้า 2 แชมป์เท่านั้น จากการที่มีลุ้นคว้าแชมป์ถึง 4 รายการโดยทางคล็อปป์คุมทีมเดอะเรดแมชชีนลงเล่นนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ชวดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าเสียดายเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ก็ดันมาโดนคู่ปรับเก่าอย่างเรอัลมาดริดจัดการย้ำแค้นยัดเยียดความปราชัยให้ลิเวอร์พูลในเกมชิงดำเป็นครั้งที่ 2 ด้วยสกอร์0-1 จบลงด้วยการเป็นรองแชมป์ถ้วยบิ๊กเอียเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นเทรนเนอร์ชาวเยอรมันยังคงเชื่อมั่นว่าในฤดูกาลหน้าลูกทีมหงส์แดงของพวกตนจะสามารถทะลุเข้าชิงชนะเลิศในรายการนี้ได้อีกหน ในห้องแต่งตัวของเราไม่มีใครรู้สึกว่ามันเป็นซีซั่นที่ยิ่งใหญ่เลยในตอนนี้ บางทีเราน่าจะต้องการเวลาอีกสัก 2-3 ชั่วโมง มันเป็นจังหวะแค่2หนที่ตัดสินเกมของเรา มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราเล่นกันได้ดี แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมที่ perfect กับคู่แข่งที่ลงไปตั้งรับต่ำ เรามีโอกาสยิงประตูมากมาย แต่มันไม่ใกล้เคียง คูร์ตัวเซฟได้ยอดเยี่ยม 2 ครั้ง เราเสียประตูจากลูกทุ่ม บัลเบเด้ต้องการยิง วินิซิอุสอยู่ถูกที่ถูกเวลา และเราก็โดนเล่นงานในที่สุด นักเตะพยายามกันเต็มที่แล้ว โดยเฉพาะหลังจากที่เราตามหลัง0-1 และเราเล่นเหมือนกับที่เราเคยเล่นกันมาก่อน เราต้องเล่นกันด้วยความกล้าหาญมากขึ้นในครึ่งหลัง มันเป็นสิ่งที่เราคุยกันในช่วงพักครึ่ง เราเล่นตามเกมของพวกเขา มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างไป มันไม่ใช่เรื่องแย่ที่ได้เข้าชิงชนะเลิศ มันเป็นเรื่องของความสำเร็จ ผมมีความรู้สึกว่าเราจะได้เข้าชิงอีกครั้ง นักเตะมีความเป็นยอดนักสู้ พวกเขาเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่น และโดดเด่นมาก เราจะมีกลุ่มที่โดดเด่นนี้ในซีซั่นหน้า นัดชิงซีซั่นหน้าเล่นกันที่ไหนนะ อิสตันบูลใช่ไหม เราไปจองโรงแรมกันได้เลยกุนซือเฮฟวี่เมทัลกาปลุกใจ ประเมินคะแนนแข้งหงหลังพ่ายมาดริดชวดแชมป์ UCL หงแดงลิเวอร์พูลพลาดการคว้าแชมป์รายการที่ 3 ของตัวเองในซีซั่นนี้ อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอย่างน่าเสียดาย ด้วยการแพ้ให้กับเจ้ายุโรปอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์0-1 ทั้งที่ครองเกมบุกได้ดีกว่า มีโอกาสจบสกอร์อยู่หลายครั้ง แต่ไม่เฉียบคมพอทำให้ปิดฉากฤดูกาล 2021-2022 นี้ หงแดงคว้าแชมป์มาครองได้ 2 รายการ นั่นก็คือคาราบาวคัพและ FA คัพซึ่งถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจอยู่ไม่น้อย และนี่คือคะแนนความสามารถของเหล่าขุนพลหงแดง ว่าแต่ละคนจะโชว์ฟอร์มกันเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ได้ลงสนามในเกมนี้ อลิซอนเบเกอร์ได้ 6 คะแนน ดูเหมือนจะไม่ค่อยนิ่งในช่วงครึ่งแรก มีหลายครั้งที่ชอบออกมาแบบไม่จำเป็น แต่นอกนั้นไม่มีอะไรผิดพลาด ตลอดทั้งเกมไม่มีจังหวะได้เซฟเลย ส่วนประตูที่เสียไปนั้นก็สุดปัญญาที่จะป้องกันจริงๆเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ 5 คะแนน เกมรับเล่นได้โอเคมาโดยตลอด แต่ดันมาคุมวินิซิอุสจูเนียร์หลวม ในจังหวะที่เสียประตู ส่วนลูกคอนและลูกตั้งเตะไม่มีความอันตรายใดๆ ถือเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับเจ้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้ได้ 7.5 ใช้ความยาวและความแข็งแกร่งรับมือวินิซิอุสจูเนียร์ได้ค่อนข้างดี แต่บางจังหวะก็ดูไม่ค่อยนิ่งเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงท้ายครึ่งแรกที่เกือบทำทีมเสียประตู อย่างไรก็ตาม มีหลายครั้งที่เจ้าตัวทำได้ดีมากๆ ถือเป็นเกมที่ช่วยทีมได้เยอะเลยเวอร์กิลฟานไดได้ 7 คะแนน ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐาน แม้ไม่เด่นเท่าโคนาเต้ แต่ก็คอยรับมือคาริมเบนเซม่าได้ดี แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันได้ 6 คะแนน ช่วยเกมทางฝั่งซ้ายได้ดี มีพลังในการเล่น แต่สร้างความอันตรายแทบไม่ค่อยได้ ยามขึ้นเกมรุก ฟาบินโยได้ 6.5 คะแนน ทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่เลว แม้จะมีจังหวะทำฟาวล์คู่แข่งจนได้รับใบเหลืองก็ตาม จอร์แดน เฮนเดอร์สันได้ 6 คะแนน ช่วยตัดเกมและช่วยแย่งบอลได้ดี แต่ไม่มีทีเด็ดในการผ่านบอลเจาะแนวรับราชันชุดขาวเลย เตียโก้ คันทาร่าได้ 6 คะแนน ช่วงครึ่งแรกคุมจังหวะเกมได้ดี ทำให้แดนกลางนิ่ง แต่ครึ่งหลังค่อยๆหายไปจากเกม ก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกในที่สุด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้ 6.5 คะแนน จริงๆ แล้วไม่ใช่เกมที่เลวร้าย หลายครั้งที่มีโอกาสได้จบสกอร์ เจ้าตัวก็ยิงได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าเอาชนะความเหนียวหนึบของติโบกุกตัวไม่ได้เท่านั้น ลุยดิอาร์ตได้ 5 คะแนน แม้มีโอกาสได้กระชากลากเลื้อย แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มาก ต้องพบกับความยากลำบากในการดวลกับดานิเอล คาบาคาว ที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งเหลือเกิน ถือเป็นเกมที่เจ้าตัวสร้างความอันตรายไม่ได้เลย ซาดิโอมาเน่ได้ 6.5 คะแนน ขยันมีส่วนร่วมกับเกมตลอด ป่วนแนวรับคู่แข่งได้มากพอสมควร แต่จังหวะสุดท้ายทำได้ไม่ค่อยดี นอกจากจังหวะที่ได้ยิงแบบมีลุ้นในช่วงครึ่งแรก สำรองที่ได้ลงสนามในเกมนี้ดิโอโกโชต้าลงมาแทนที่หลุยส์ดิอาร์ตในนาทีที่ 65 ได้ 5 คะแนน สร้างความแตกต่างไม่ได้เลย แม้จะทำให้ทีมมีทางเลือกมากขึ้นในแนวรุก โรเบโต ฟิมิโนลงมาแทนที่เตียโก้ คันทาร่าในนาทีที่ 77 แทบไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือในเกมนี้เลย ไม่สามารถให้คะแนนได้ นาบีเกอิต้าลงมาแทนที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันในนาทีที่ 77 มีโอกาสยิงอยู่หนึ่งครั้ง แต่หลุดกรอบออกไปแบบไม่ได้ลุ้น นอกจากนั้นแทบจะหายไปจากเกม ไม่สามารถให้คะแนนได้ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ